สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พวกเรา Vibie Ambassador ครับ เจลาโต้ครับ
กีตาร์ค่ะ
เนเน่ค่ะ
บีมครับ
วันนี้นะคะ Vibie ก็พาพวกเรามาดูแลผิวหน้าและรูปร่างที่ Apex Medical Center ค่ะ ที่สาขา Emporium และ Emquartier
ครับผมและที่เราเลือกที่นี่นะครับผมเพราะที่นี่เป็นอันดับหนึ่งด้านนวัตกรรมนะครับและคลินิกเนี่ยก็ยังน่าเชื่อถืออีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นในด้านผิวใสนะครับ
ยกกระชับค่ะ
การฉีดปรับรูปหน้าค่ะ
และการกำจัดขนนะครับ ก่อนที่จะไปดูว่าวันนี้พวกเราทั้ง 4 คนนะครับ มาทำอะไรกันที่นี่ อย่าพลาดแม้แต่วินาทีเดียวเลย
ใช่ค่ะ เพราะวันนี้นะคะ เรามีของรางวัลมาแจกค่ะ วันนี้เราทำอะไรกันบ้างไปดูกันเลยค่ะ
มาดู
ปกติก็บิมก็จะมีครีมกลางวันกลางคืน แล้วก็กันแดดครับ มีแค่นี้เลยครับ ไม่มีอะไรอีกแล้ว ถ้าบนใบหน้าก็ จุดด่างดำครับ แล้วก็รอยสิวที่ทิ้งรอยไว้เนาะแล้วก็หนวดครับ เพราะว่าแบบน่าเบื่อมากเลยต้องโกนหนวดทุกวันเลย หลักๆก็คงจะเป็นแบบว่าเลเซอร์หนวด แล้วก็แบบว่าทรีทเมนต์หน้าอะไรแบบเนี้ยครับ ให้หน้ามันชุ่มชื้นเพราะว่าปกติบิมก็เป็นคนผิวแห้งครับ
ปกติก็จะมีทาสกินแคร์ก่อนนอนเล็กน้อยค่ะ เป็นพวกเซรั่มหรือพวกให้พวกความชุ่มชื้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเราเป็นคนนอนดึกมาก แล้วก็พวกสกินแคร์อาจจะไม่ค่อยได้ผล วันนี้ก็เลยตั้งใจจะมาทำที่นี่ค่ะ เพราะว่าการทำพวกทรีทเมนต์อะไรเงี้ยมันเห็นผลได้เร็วกว่า เพื่อที่จะเตรียมตัวไปเป็น ambassador ได้ค่ะ ก็ที่กังวลตอนนี้เลยก็น่าจะเป็นปัญหาผิวหน้าค่ะ เพราะว่าช่วงนี้คือเป็นคนนอนดึกนอนประมาณตีสามตีสี่ก็เลยกลัวเรื่องแบบผิวหน้าจะโทรมหรือขอบตาจะคล้ำค่ะ วันนี้อยากจะมาทำเกี่ยวกับการดูแลผิวหน้าค่ะ ก็คิดไว้ว่าน่าจะเป็นทรีทเมนต์ค่ะทรีทเมนต์พวกหน้าใสอะไรประมาณนี้ค่ะ
ปกติก็มีแค่ทา day cream night cream อะไรเงี้ยค่ะ ส่วนถ้าเมื่อไหร่ที่มีสิวก็จะมีทาเจลแต้มสิวเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าในผิวหน้าในหน้าใบหน้านะคะ ก็จะมีกังวลผิวค่ะ เป็นคนแบบผิวแห้ง แล้วก็ไม่ค่อยมีสิวเท่าไหร่ แต่ถ้ามีทีมันจะเป็นแบบเม็ดใหญ่อะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยอยากมาดูแลเรื่องผิวหน้าค่ะ วันนี้อยากมาบำรุงผิวหน้าค่ะ วันนี้ก็เลยให้ Apex ช่วยดูแลให้ค่ะ เพื่อที่จะได้เตรียมตัวเตรียมพร้อมไปเป็น Brand Ambassador ของ Vivy ค่ะ
ปกติโจ้ก็ดูแลตัวเองโดยการทาครีม มาร์กหน้า แล้วก็ทานอาหารเสริมด้วยตัวเองนี่แหละครับ แต่วันนี้โจ้อยากดูน่ารักแล้วก็ดูสดใสมากขึ้นให้เข้ากับตำแหน่ง Vibie Ambassador เลยวางใจมาให้ Apex Medical Center ดูแลครับ ก็จริงๆแล้วโจ้เป็นคนผิวค่อนข้างมัน แล้วก็กังวลเรื่องรูขุมขนรวมถึงหนวด เพราะว่าเวลาแต่งหน้าเนี่ยเรามีหนวดเนี่ยมันค่อนข้างจะแต่งหน้ายาก วันนี้อยากมาทำทั้งทรีทเมนต์เพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิวด้วย แล้วก็อยากเลเซอร์หนวดด้วย มันจะได้แบบเพิ่มความมั่นใจ
ตอนนี้นะคะ เราก็ได้ย้ายกันมาอยู่ที่ Apex Medical Center สาขา Emporium แล้วค่ะ
พวกเราก็ขอบคุณทาง Apex Medical Center ด้วยนะครับ ที่คอยดูแลผิวหน้าให้พวกเรานะครับ และทำให้พวกเราเนี่ยมั่นใจมากยิ่งขึ้นครับ
ค่ะ ส่วนใครนะคะที่สนใจอยากจะดูแลผิวหน้าหรือกำจัดขนเหมือนกับพวกเรา สามารถไปได้ที่ Apex Medical Center สาขาใกล้บ้านคุณได้เลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้มีถึง 40 สาขาด้วยกันเลยค่ะ
ใช่ครับ และใครที่ดูคลิปมาถึงตอนนี้นะครับ เรามี voucher มาแจกทุกคนทั้งหมด 3 รางวัลนะครับ เพียงคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลย ว่าอยากมาทำอะไรที่ Apex Medical Center นะครับ หลังจากดูคลิปเราไปแล้ว และให้เหตุผลด้วยว่าเพราะอะไรนะครับ เดี๋ยวเราจะสุ่มเลือกผู้โชคดีทั้งหมด 3 ท่านนะครับ รอลุ้นกันได้เลย
ส่วนถ้าใครอยากได้ของรางวัลมากกว่านี้ ก็โหลดแอป Vibie มาเล่นกันได้เลยนะคะ
แล้วก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะ ว่าต่อไปพวกเราจะไปทำอะไรที่ไหนกันต่อค่ะ
และก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของพวกเราด้วยนะคะ
เย่
บ๊ายบายค่ะ
เย้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวอยู่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นคลินิกที่เชื่อถือได้ด้วยครับผม อะไรแล้วอ่ะ
ไม่ว่าจะเป็น
ไม่ว่าจะเป็น เดี๋ยวใครคือคนพูดอ่ะหนูไม่รู้ว่าใครพูด
บีม จริงปะ
จริง
ไหนอะ